สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุกมลจันจรในเล่าข่าว สจล. กันอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เราไปติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวความร่วมมือระหว่างสจล.และบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ องค์ความรู้ และดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2566 วิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.และบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด สถาบันดนตรียามาฮ่าได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีอธิการบดีสจล.คุณคซินาริซูซิกิ และดร.พีรวัฒน์ชูเกียรติ กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด สถาบันดนตรียามาฮ่า พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิทักษ์ธรรมวาริน คณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสจล.และคุณกฤษณะมะเริงสิทธิ์ฝ่ายเครื่องเสียง PA และ AV บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด สถาบันดนตรียามาฮ่า ลงนามในฐานะพยาน นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารของสจล.ร่วมงานดังกล่าวด้วย สำหรับความร่วมมือครั้งนี้ มีทั้งการอบรมสัมมนา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ ระหว่างบุคลากรทั้งสองฝ่าย ร่วมกันพัฒนาหลักสูตร มีการวิจัยร่วมกันในการสร้างนวัตกรรมต่างๆ พร้อมทั้งเผยแพร่สู่สาธารณะ มีการแลกเปลี่ยนบุคลากรสำหรับการเรียนการสอน การใช้สถานที่ อุปกรณ์ที่ประกอบการเรียนการสอน ที่สำคัญค่ะ มีการส่งนักศึกษาของสจล.ไปฝึกงานกับทางยามาฮ่า รวมถึงร่วมมือกันจัดแสดงหรือประชาสัมพันธ์ให้สังคมไทย ได้ตื่นตัวเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมทางด้านดนตรีและบันเทิง และช่วยยกมาตรฐานการประกอบการ และการบริโภคงานทางด้านดนตรีและบันเทิงของคนไทย ให้ก้าวสู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้น โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเปิดให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารเปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 3 สายพันธุ์สำหรับนักศึกษาบุคลากรและประชาชนทั่วไป เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อน ลดอัตราการเสียชีวิตและความรุนแรงของโรคไข้หวัดใหญ่ที่เกิดขึ้น โดยนำบัตรประชาชนตัวจริงมาเข้ารับบริการตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 หรือจนกว่าจะหมด ที่ชั้น 2 โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารค่ะ OIA จัดกิจกรรม English Cafe September 2023 สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ สำนักงานกิจการต่างประเทศหรือ OIA จัดกิจกรรม English Cafe September 2023 สำหรับนักศึกษาและบุคลากรที่สนใจอยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษ โดยมีอาจารย์ชาวต่างชาติเป็นผู้สอน แนะนำและให้ความรู้กิจกรรมและเน้นบทสนทนา เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษในห้องเรียนและสถานการณ์จริง ครอบคลุมใน 5 ทักษะได้แก่ การสร้างคำศัพท์ใหม่ๆ การวิเคราะห์วรรณกรรม การเรียนรู้เทคนิคการเขียนอย่างสร้างสรรค์ การฟังพูดอย่างมีส่วนร่วมในการอภิปรายกลุ่ม และการอ่านทำความเข้าใจในบทความภาษาอังกฤษ สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะ คณะแพทยศาสตร์เชิญชวนนักศึกษาและบุคลากรสจล.ร่วมกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์สจล.ขอเชิญนักศึกษาและบุคลากรสจล.เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพในวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โดยมีกิจกรรมได้แก่ Save Love รณรงค์เรื่องโรคติดต่อทางเพศและการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธี จัดที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร Save Life รณรงค์เรื่องการขับขี่ปลอดภัย จัดที่ลานอเนกประสงค์ชั้น 1 อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และ Save Lungs รณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ที่ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระเทพโถงชั้น 1 โซน C ขอเชิญร่วมงานมุทิตาจิต เกษียณอย่างเกษมเพชรงามลาดกระบัง ประจำปี 2566 ค่ะ สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล ร่วมกับสภาคณาจารย์และพนักงานสจล.จัดโครงการมุทิตาจิตผู้เกษียณ ประจำปี 2566 เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิต เป็นเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรเกษียณอายุการปฏิบัติงาน และบุคลากรเกษียณก่อนกำหนดการปฏิบัติงาน ประจำปี 2566 จึงขอเชิญบุคลากรสจล.ร่วมงานมุทิตาจิต เกษียณอย่างเกษมเพชรงามลาดกระบัง ประจำปี 2566 ในวันศุกร์ที่ 22 กันยายน ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 16 น.ณ หอประชุมใหญ่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล.ค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรให้บริการสังคม สอนจัดสวนด้วยภาชนะเหลือใช้ คณะเทคโนโลยีการเกษตร สจล.โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทธิรักษ์สายปลื้มจิต ประธานหลักสูตรการออกแบบและการจัดการภูมิทัศน์เพื่อสิ่งแวดล้อม นำทีมอาจารย์และนักศึกษา จัดกิจกรรมการจัดสวนในเมือง เวอร์ชั่น สวนสวยในภาชนะเหลือใช้ โดยนำศาสตร์และศิลป์ของการจัดสวนไปเผยแพร่ความรู้ให้กับน้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาและอาจารย์ของโรงเรียนมาเรียลัยในเขตลาดกระบัง ซึ่งเน้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์นำภาชนะเก่าที่ไม่ใช้แล้ว เช่นยางรถยนต์เก่า ตะกร้าเก่า หรือเข่งที่ชำรุด โอ่งรั่ว กระถางเก่านำมารีไซเคิลด้วยการประดับตกแต่งด้วยพันไม้ดอกไม้ใบ สร้างความสวยงาม หรือพืชสวนครัวที่เก็บเกี่ยวดอกผลไปบริโภคได้ นอกจากนี้ได้แนะนำการผสมดินปลูก การดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย เพื่อให้ทุกคนมีความรู้และทักษะที่จะสามารถนำไปปรับใช้ เพิ่มพื้นที่สวยงามในบ้าน หรือเป็นไอเดียทำขายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะแล้วกลับมาพบกับดิฉันสุกมลจันจรในเล่าข่าวสจล.ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ